สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบช่องหนุ่มสามหมอกนะครับท่านผู้ชม วันนี้เรา กำลัง เผามะเขือนะครับท่านผู้ชม เผามะเขือนะครับ เดี๋ยวจะไปทำตำมะเขือนะครับ ตำมะเขือ นี่เผากันนะครับเผาแล้วก็ไปลอก ลอกแล้วก็จะไปตำนะครับ เหมือน คล้ายๆซุปมะเขือทางภาคอีสานนะครับแต่ว่าจะไม่ใส่ปลาร้านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอชมนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ นี่กำลังเผาครับฝั่งนี้ได้ที่แล้ว มะเขือ มาเผาอยู่หลังบ้านนะ ครับส่วนส่วนข้างหลังก็จะเป็นสวนนะครับสวนปลูกอยู่หลังบ้านนะท่านผู้ชม สวน ที่จะมีผักชี ผักชีลาวนะครับ แล้วก็หอมแดง ฝั่งนู้นก็จะเป็นผักสลัด ผักสลัดผักคะน้าแล้วก็ผักกาดขาวนะท่านผู้ชมมีถั่วฝักยาวด้วยมะเขือ อยู่หลังบ้านนะครับบ้านบ้านบ้านนอกนะครับ หลังบ้าน ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับเอาไว้กิน ครับ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นน้ำนะท่านผู้ชม นี่ครับน้ำดีนะครับบ้านผม ครับ น้ำน้ำไหลมาแล้วก็เอามาลดผักได้นะครับหลังบ้านอยู่หลังบ้านนะท่านผู้ชม นี่ครับ สบายเลย น้ำไหลตลอดปีครับฟรี หลังจากที่เราเผามาท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาทำการลอกเปลือกออกนะครับ เปลือกดำๆออกให้หมดนะครับ ให้เหลือแต่เนื้อ
ตำให้มัน ตำให้เข้าๆกันอะ
ตามให้พริก เครื่องแล้วก็มะเขือเข้าๆกันนะครับ ดูง่ายๆนะผู้ชมถ้าให้มันเหนียวนะครับ ถ้ามันเหนียวแล้วก็โอเคแล้ว ต้องไปคั่วอีกรอบนะครับ ผัดน้ำมันอีกรอบหนึ่งมันจะได้หอมนะครับ ครับ ครับ ผักไผ่หอมสะระแหน่พวกนี้นี่เราเราปลูกเองนะครับในสวนนะท่านผู้ชมเนี่ยปลูกในสวนของเราเองนะครับเนี่ยปลอดสารพิษครับ กินได้สดๆนะครับ เราปลูกเอง หลังบ้านครับ
ดูเธอเผาอ่ะเธอเผามะเขือ
อันนี้ก็กินได้แล้วท่านผู้ชมเนี่ยใส่ผงนัวก็กินได้เลยผงชูรสแล้วก็กินได้เลยครับ แต่ว่ามันจะไม่หอมนะต้องไปคั่วน้ำมันอีกรอบหนึ่ง ก็ กระเทียมนะครับหอมขาวนะครับลงไปเจียว อาหารทางบ้านผมจะเน้นน้ำมันกับกระเทียมนะครับ เจียวอย่างเดียวเลยท่านผู้ชม กระเทียมเจียวเกือบทุกเมนูครับกระเทียมเจียวนี่ กระเทียมเจียวแล้วก็ถั่วเน่านะครับถั่วเน่าเดี๋ยวเมนูถั่วเน่านี้เดี๋ยวรอชม คลิปต่อไปนะครับ เมนูถั่วเน่า นี่เจียวหอมให้เหลืองๆนะครับ นี่ครับมะเขือมะเขือที่เราตำไว้เมื่อกี้นะผู้ชมยังไม่จบนี่เอามาลงหม้อครับ ลงหม้อแล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันนะครับ โอ้โห ตำมะเขือ หรือว่าซุปมะเขือนะครับ เรียกคล้ายๆกัน อันนี้ก็มาตักใส่จานแล้วก็ใส่ ปิ่นโตนะครับ
เราเนี่ยเรามีหลายบ้าน
ครับบ้านเรามีหลายบ้านนะท่านผู้ชมสามบ้านนะครับแบ่งกัน ทำหนึ่งเมนูก็กินด้วยกันนะครับ แบ่งๆกันกิน สามบ้าน
ไม่เอา
นี่ครับวิธีตัดไข่นะท่านผู้ชมบ้านๆครับนี่ไข่ต้มวิธีตัดไข่นี่ครับ หนังยางครับตัดไข่ เราไม่เน้นสวยงามนะครับ เราไม่เน้นสวยงามเน้นกินได้ ก็สะดวกนะครับนี่นี่นี่ ถ้าบ้านใครไม่มีที่ตัดไข่นะท่านผู้ชมเนี่ยใช้ได้ครับหนังยาง
ห้ามถ่ายห้ามถ่ายห้าม
หนังยางได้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 นี่ครับใช้หนังยางนะท่านผู้ชมเนี่ยตัดไข่ นี่ครับสวยอยู่นะนี่
เธอไม่รู้เหรอว่าเขาใช้หนังยางตัด
ไม่ไม่รู้ครับ
เขาไม่ใช้มีดเพราะมีดมันจะทำให้ไข่แดงเละ
โอ
ต้องใช้หนังยางนะจ๊ะ
้ สวยงามสวยงาม โอ้นี่เสร็จเรียบร้อยนะท่านผู้ชม เมนูตำมะเขือครับ สามถ้วย นี่ของบ้านเหนือ นี่บ้านใต้อันนี้ของเราครับ สวยงามนะครับ ตำมะเขือ